สวัสดีครับเราก็มาอยู่ในห้องของผมวันนี้ผมมาทำหน้ากากสไปเดอร์แมนกันนะครับผม เดี๋ยวขอก่อน นี่นะครับ โอเค มาใส่กันก่อนเลยขั้นตอน อย่าลืมติดตามและกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับผมโอเคไปกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมโอเค ไปจะใส่ต่อ โอ้ยยากเหมือนกันนะครับทุกคน โอ้โห โอ้โห ทุกคน มันยากตรงที่ อะไรเนี่ย นี่ครับ โอ้โหขอเสร็จแล้วนะครับผม
ตรง
เวลาใส่ แถวนี้นะครับผม
อืม
เดี๋ยวก่อน โอ้โห
Buat apa?
ใส่นี่นะครับ โอเค โอเค
ผมถึงบอกว่า วันนี้จะมา5 คนมาครับ ผมคิดว่าไม่มีใครฟ้องผม อย่างวอเนี่ย เอางี้แบบไปมาฟ้องผม
นี่ครับเราก็ใส่แบบ
โรเบิร์ตผมไม่เคยพูดถึงเลย
นี่ครับเราก็จะได้แล้วนะครับ
เซนดี้
มาเดี๋ยวผมใส่ให้ดู
ผมบอกว่า ความผิดปกติของคดีนี้ มันไม่ได้อยู่ที่คน5 คน มันอยู่ที่ตำรวจ ทำคดีเลย ทำให้ประชาชนเกิดความสงสัยเกิดความ สงสัยทุกเรื่อง แถลงมาเมื่อวานนี้ทำไม ผมได้ยินนะผู้ใหญ่บอกว่า ไปเช็คเรื่องนี้ เพราะกระแส ลบกระแส
นี่ครับพอใส่ก็จะเป็นแบบ นี้ แป๊บนึงนะครับ
ย้ำกับนาย
เคนี่ ก็จะได้แล้วนะครับผม นี่มันเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเลื่อนอีกนิดนึง เอาขึ้น นี่ครับมันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับผมจิ้งจิ้งจิ้ง นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย